เปิดจองแบบไม่มีจำนวนจำกัดแล้วนะ จุดเด่นของรถคันนี้นะครับ Everest Platinum เนี่ยนะครับ จะอยู่ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ถ้าใส่เทอร์โบสองลูกเข้ามานะครับ เมื่อไหร่นะ พันสองร้อย นะครับ แรงบิด ทรงสุลต่านจะต้องมีนะครับ ชุดโหลดนะครับ ล้อนะครับ ยางนะครับ เบรกนะฮะ หารุ่นนี้ให้พี่หน่อยนะครับ โอลิซิกะนะครับ ก็ยังเป็นล้อ Performing ที่มีน้ำหนักเบาเนาะ เห็นไหมครับคุณผู้ชมนะครับ เนี่ยคอม้าที่ฟอร์ดใส่มานะ เป็นคอม้าอลูมิเนียมเนาะ แต่สิ่งที่ผมอยากจะขายให้คุณผู้ชมเลยนะ ระบบ โฟร์ เอ ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ Art for Insight นะครับ คนที่จะพาคุณผู้ชมนะครับ มารับชมและรับทราบแนวทางข้อมูลการแต่งรถยนต์ Ford ในรุ่นต่างๆนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมารับชมนะครับ Everest คันด้านหลังนี้นะฮะ ว่าเป็นรุ่นอะไรนั้น แล้วก็มีระบบอะไรนะครับ ที่จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมที่กำลังสนใจอยู่นะครับผม เบอร์ด้านล่างนะครับ เบอร์ผมนะครับ สามารถแอดไลน์ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วมารับชมกันครับ สำหรับคันนี้นะครับ เป็น Everest นะครับ ที่ Ford ได้ประกาศข่าวออกมานะครับ เปิดจองแบบไม่มีจำนวนจำกัดแล้วนะครับ ใครที่กำลังรออยู่นะครับ ว่าจะมาเมื่อไหร่ ตอนนี้มาแล้วนะครับผมก็คือรุ่น Everest Platinum นะครับผม สามจุดศูนย์ วี หก นั่นเองนะฮะ แต่ว่านะครับในล็อตหลังเนี่ยนะครับ ที่จะเปิดแบบไร้ขีดจำกัดเลยนะ เขามีการตัดออปชันบางอย่างออกไปนะครับ แต่ก็มองว่าในออปชันตรงนั้นนะครับ ไม่ได้ทำให้รถคันนี้ไม่น่าซื้อนะครับ ยังน่าซื้อเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าจุดเด่นของรถคันนี้นะครับ Everest Platinum เนี่ยนะครับ จะอยู่ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ พละกำลังเครื่องยนต์นะครับผม อัตราเร่งนะครับ แรงบิดหรือ torque พวกนี้นะครับ จุดเด่นเขาอยู่ตรงนั้นนะฮะ ฟอร์ดเขาก็เลยบอกว่าจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ได้ถักทอนออกไปนะครับ ไม่มีปัญหาไม่มีผลต่อการใช้งานรถคันนี้นะครับมาดูเครื่องยนต์คันนี้กันนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ เทอร์โบ หนึ่งตัวนะฮะ ซึ่งตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ Ford ได้ไปเอามาจากประเทศอังกฤษนะฮะ ไปเอามาจากประเทศอังกฤษเลยนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่มีมาอยู่แล้วนะครับ ใช้กันมาอยู่แล้วนะ ในพวก Land Rover พวกนี้นะครับ Ford ได้เอามาปรับเปลี่ยนปรับจูนใหม่นะครับ ให้เข้ากับสไตล์รถของตัวเองนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สามพัน นะฮะ ให้เทอร์โบตัวเดียวเนี่ย แต่ว่ามีแรงบิดแรงม้าแรง torque เนี่ยมหาศาลมากนะครับผม ปล่อยอัตราเร่งนะครับ มาที่ หกร้อย นิวตันเมตรเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ กับรถยนต์ที่ถูกจัดว่าเป็นรถบ้านนะครับคุณผู้ชมนะ แล้วก็แรงม้าเนี่ยให้มาถึง สองร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ กับเทอร์โบแค่หนึ่งลูกนะฮะ บางท่านนะครับถามผมมานะครับว่าทำไมให้เทอร์โบมาแค่ตัวเดียวนะฮะ ผมก็ตอบมานะครับจากที่ Ford บอกผมมาอีกทีนึงนะครับ ผมก็บอกเขาไปว่าเทอร์โบลูกเดียวเนี่ยนะครับ เราให้แรงม้าต้อง สองร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ แรงบิดต้อง หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ ถ้าใส่เทอร์โบสองลูกเข้ามานะครับ เมื่อไหร่นะ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แรงบิดมันก็จะเยอะเกินไปนะครับ มันก็จะ โอเวอร์นะครับ เกินกำลังของคนขับนะครับผมแล้วก็เกินกว่าที่เขาเรียกว่านะถนนบ้านเรานะครับจะสามารถวิ่งได้นะครับผมแล้วทีนี้นะครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยให้มาเป็นหกสูบแบบ V นะวาง V นะครับ ความพิเศษนะครับนอกจากเครื่องจะใหญ่แล้วนะ balance ของเครื่องยนต์นะครับเขาก็จะมีการกระจายน้ำหนักได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับการสั่นของตัวเครื่องนะครับหายไปอย่างเยอะมากเลยนะครับถ้าเราเทียบกับตัว สองจุดศูนย์ ที่เป็นเครื่องสี่สูบนะครับวางแถวเรียงเนาะนะครับพอมันเป็น วี หก เนี่ยนะครับมันจะวางเครื่องประมาณนี้นะการสั่นของเครื่องยนต์อ่ะมันจะลดน้อยลงไปนะครับถ้าไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะฮะมานะอ่ะจับตาดูดีนี่นะครับ นี่นะฮะสตาร์ทแล้วนะ นี่คือรถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่อง สามพัน นะครับที่ผมสตาร์ทให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วนะฮะเห็นไหมว่าแทบจะไม่สั่นเลยนะครับนี่คือเครื่อง วี หก นะครับคือการสั่นของตัวเครื่องเนี่ยอย่างกับอีโคคาร์นะครับแต่ว่าเป็น วี หก จริงๆนะครับแต่สิ่งที่เราได้ยินอยู่นะครับเสียงที่เราได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเสียงของพัดลมนะครับพัดลมหน้าเครื่องของเขานะครับแน่นอนนะครับเครื่อง สามพัน วี หก ขนาดนี้นะครับพัดลมจะต้องทำงานหนักเนาะนะฮะเครื่องใหญ่พัดลมก็ต้องหมุนได้แรงขึ้นแรงขึ้นนะครับพอพัดลมมันหมุนแรงขึ้นเนี่ยเสียงมันก็จะส่งออกมาให้คุณผู้ชมได้ยินเหมือนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะแต่ว่านะครับถ้าเราเข้าไปนั่งอยู่ในรถนะครับหรือเราเดินห่างออกไปเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมไม่ได้ยินเสียงพัดลมเลยนะครับผมนี่คือข้อดีของการเก็บเสียงของรถยนต์ Ford นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะตั้งแต่รถกระบะจนถึงตัวแพลตินัมคันนี้นะครับการเก็บเสียงของ Ford นี้ค่อนข้างดีมากนะฮะอ่ะขออนุญาตดับเครื่องสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันรบกวนนะฮะนอกจากตัวเครื่องยนต์แล้วนะครับ ที่เปลี่ยนมาเป็น วี หก นะครับ สามพัน คือน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นแน่นอนนะ Ford เขาก็เลยต้องการเปลี่ยนชิ้นส่วนบางอย่างนะครับเพื่อให้มีน้ำหนักที่ลดน้อยลงไปนะครับให้มันใกล้เคียงกับตัวเครื่อง สองพัน เนาะนะครับโดยการเปลี่ยนนะครับเสื้อสูบให้เป็นอลูมิเนียมกราไฟต์นะครับเปลี่ยนอ่างน้ำมันให้เป็นอลูมิเนียมเนาะครับซึ่งสองตัวนี้นะครับมันมีความพิเศษอยู่แล้วนะในตัวเสื้อสูบกราไฟต์เนี่ยนะครับเบาทนความร้อนนะครับส่วนตัวอ่างน้ำมันที่เป็นอลูมิเนียมนะก็เบาอีกแล้วก็ยังทนต่อการขึ้นสนิมด้วยนะครับนะเพราะว่าเป็นอลูมิเนียมเนาะนะนี่คือข้อดีนะผมที่ Ford ได้ปรับเปลี่ยนในชิ้นส่วนต่างๆนะครับทีนี้นะครับของเดิมมีอะไรบ้างนะครับของเดิมก็แน่นอนนะระบบ Adaptive Cruise Control นะครับกล่องควบคุม Electronic Brake Booster นะฮะอยู่เหมือนเดิมอยู่ครบนะครับใช้งานได้ปกตินะฮะซึ่งตัวนี้เขาก็แยกสีไว้ให้แล้วนะครับว่าระบบเนี่ยจะต้องจ่ายนะครับแรงดันน้ำมันไปที่ล้อไหนนะเพราะว่าโดยที่เวลาถ้าเกิดเราเปิดระบบช่วยขับขี่นะครับหรือว่าเปิดโหมดต่างๆปรับเปลี่ยนโหมดเนี่ยการกระจายแรงเบรกการกระจายแรงของแต่ละล้อเนี่ยนะครับมันไม่เท่ากันสักล้อนะฮะเขาก็เลยต้องใช้อิเล็กทรอนิกส์เบรกตัวนี้ควบคุมการจ่ายน้ำมันนะครับไปที่ล้อต่างๆนะครับเพราะว่ามันไม่เท่ากันนะนี่ก็เป็น ของดีอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ Ford เลือกใส่เข้ามานะครับ รวมถึงนะครับจะทำงานควบคุมพวก Adaptive Cruise Control นะครับ ให้รถขับเองได้เบรกเองได้ด้วยนี่ก็เป็นข้อดีนะครับผมอ่ามาด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับ แบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ยังคงเป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับขนาด แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับผม เป็นแบตเตอรี่ที่มีขนาดเท่ากับรถที่ใช้อยู่ในต่างประเทศนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเขาถูกจับเอาไปใส่ในรถที่วิ่งอยู่อเมริกา ออสเตรเลียนะครับ ความพิเศษของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้ค่า ซี ซี เอ เนี่ย แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับ มันบ่งบอกว่า รถคันนี้สามารถนะครับสตาร์ทติดได้ในอุณหภูมิต่ำนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ฝนตก ถ้าผมไปจอดตากฝนสักแล้วเช้ามาผมสตาร์ทรถเนี่ยมันจะสตาร์ทได้ยากนะครับ แต่ถ้าเราใช้แบตเตอรี่ แปดร้อย ซี ซี เอ เนี่ยนะครับ เราสามารถสตาร์ทติดได้ง่ายและก็ทันทีเลยนะครับ เราก็จะได้ของชิ้นเดียวกับที่เราที่ฟอร์ดได้ทำการส่งขายต่างประเทศด้วยนะครับผม วันก่อนคุยกับลูกค้านะครับที่บูธนะเรื่อง Air Ford นะครับ ผมบอกลูกค้าว่าผมจะทำผ้าห่มนะครับ แถมให้เป็นของแถมลูกค้าที่ซื้อรถกับผมนะ ปักโลโก้ Ford Insight นะครับ เพราะว่านะครับ Air Ford มีความเย็นที่สูงนะครับ เย็นเร็วมาก เย็นนานเย็นแบบเขาเรียกว่าเย็นจัดเลยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยนะครับสามารถทำความเย็นให้เราได้สูงสุด ต่ำสุดเรียกว่าต่ำสุดนะครับ ที่ สิบห้า องศานะครับ ถ้าเราเห็นที่หน้าจอมันจะขึ้น สิบห้าจุดห้า แล้วก็เราหมุนไปได้อีกมันจะคือต่ำนะครับ นั่นคือ สิบห้า องศานะครับ ก็แอร์ฟอร์ดหนาวมากเย็นมากผมก็เลยว่าเอ้ยทำผ้าห่มให้ลูกค้าดีกว่านะครับ แต่ลูกค้าต้องซื้อกับผมนะ ไม่ใช่มาขอผ้าห่มอย่างเดียวครับ ไม่ได้นะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับในตัวเครื่องยนต์ของ Everest Platinum นะครับ มาดูกันที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าคันนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ คือปัจจุบันนี้นะครับ คนที่เลือกซื้อ Everest เนี่ยหลักๆเขาก็จะต้องการแต่งนะครับ แต่งแล้วก็จะต้องเป็นรูปทรงสุลต่านด้วยนะครับ แน่นอนนะครับทรงสุลต่านจะต้องมีนะครับชุดโหลดนะครับล้อนะครับ ยางนะครับเบรกนะฮะแต่สิ่งที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ คือพวกชุดกันชนด้านหน้านะครับ กระจังด้านหน้านะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ กระจังด้านหน้าเนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ เป็นกระจังที่สำหรับผมนะ ผมเห็นผมเดินมาผมก็จะบอกว่ากระจังหน้า Lightsaber นะครับ แต่ว่าชื่อจริงๆแล้วอ่ะมันคือ Predator นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าความพิเศษของกระจังหน้าตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับนะมาเปิดประตูอีกแล้ว วนอยู่อย่างนี้แหละวันนี้นะฮะนะครับ ผมจะเปิดไฟให้ดูนะฮะเห็นไหมนี่นะครับคือความสวยงามของกระจังหน้ารุ่นนี้นะครับอ่ะลองเรียกดูว่าจะเรียกเป็น Predator หรือเป็น Lightsaber นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเรียกมันว่าอย่างไรนะครับ แต่พอใส่เข้ามาใน Everest Platinum แล้วนะครับ ค่อนข้างสวยมากนะครับ ขับไปไหนคนก็รู้เลยว่านี่คือ Ford นะครับ พร้อมกับตัวนี่ครับไฟ Daytime Running Light นะครับ ที่เป็นรูปทรงแบบตัว C ของ Ford นะฮะ ผมว่าเข้ากันมากนะครับ สวยงามมากนะครับผมมาดูสเปคโรงงานนะครับของไฟหน้านะฮะ ไฟหน้า Ford นะครับเป็นไฟหน้าที่ผมมองว่าเป็น High Performance ที่สุดแล้วนะครับ มีฟังก์ชันการทำงานนะครับ ซึ่งดวงไฟสองดวงนี้นะครับเขาจะทำงานแยกกันนะ ไฟล่างนะครับจะเป็นในส่วนของไฟปกตินะครับ ตัวนี้จะสามารถนะครับทำการหาองศานะครับ calibrate นะครับ มุมให้เองนะครับ เมื่อด้านหลังนะครับมีการบรรทุกนะครับ หน้ามันเชิดไฟเขาจะกดลงนะครับโดยอัตโนมัตินะฮะ นี่คือไฟหน้า matrix นะครับ ดวงล่าง ถัดมาด้านบนนะครับ ไฟสูง ติดอัตโนมัตินะครับ auto high beam เปิดติดเองนะครับ ในรัศมี เจ็ดร้อย เมตรนะครับ ไม่มีแสงไฟส่องสว่างกระทบที่กล้อง เอ แดส นะฮะ ไฟสูงติดอัตโนมัตินะครับ เมื่อไหร่ที่กล้อง เอ แดส จับได้นะครับ ว่ามีรถวิ่งอยู่ด้านหน้านะครับ หรือว่ามีรถวิ่งสวนเข้ามานะฮะ ไฟจะถูก drop แสงลงนะครับ ไม่ได้ดับนะครับ แค่ drop นะฮะ หรือในบางกรณีนะครับ ถ้ารถวิ่งมีรถวิ่งนำหน้าเราอยู่นะครับ แล้วเราตีไฟสูงไว้นะครับ ไฟเขาจะแหวกออกเป็นตัว U นะครับแหวกออกเป็นตัว U นะครับ ให้ไม่ไปสะท้อนเข้ากับกระจกของรถที่อยู่ด้านหน้าเรานะครับ นี่คือการรักเพื่อนร่วมทางของ Ford นะครับ นอกจากจะรักโลกด้วยคำว่า Euro Five แล้วยังรักเพื่อนร่วมทางอีกนะครับ นี่คือ Ford ณ ปัจจุบันนี้นะฮะทีนี้นะครับเรามาดูกันที่ชุดแต่งนะครับ ที่ผมบอกว่าชุดแต่งด้านล่างเนี่ย ไม่เหมือนใครนะครับ มาใหม่ด้วยตัวนี้นะครับ เป็นมีชื่อเรียกว่าวาซูมานะครับ X นะฮะ นี่เป็นชุดใหม่นะครับ ใครที่ชอบความเป็นวาซูมานะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะ เป็นกันชนที่ครอบทับเข้าไปนะครับ ตั้งแต่ด้านบนถึงด้านล่างนะครับ นี่คือวาซูมานะครับ แล้วก็มี milling สีแดงนะครับ หรือถ้าเรียกแบบบ้านเราก็ขีบแดงนะฮะ นี่คือวาซูมานะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะฮะ กล่อง Adaptive Cruise Control นะครับ นี่นะครับ คือกล่องตัวเนี้ยที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ มันจะเป็นกล่องที่เอาไว้ควบคุมนะครับ ให้รถขับเอง เบรกเอง วิ่งตามคันข้างหน้าเองนะครับทำงานร่วมกับกล้อง เอ แดส แล้วก็ทำงานร่วมกับ Electronic Brake Booster ภายในห้องเครื่องด้วยนะครับ อันเนี้ยสามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม แล้วก็ลุยน้ำได้ด้วยนะครับ กล่องกันน้ำนะฮะ เซ็นเซอร์กะระยะนะครับ ของ Platinum คันนี้นะครับ ตอนนี้มีอยู่ หก จุดนะครับ เพราะว่าเขาจะมีระบบที่เรียกว่าถอยจอดให้อัตโนมัตินะฮะ อยู่ในรถคันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของรถแรกนะครับผม แล้วก็เป็นตัวช่วยในการขับขี่ให้กับคุณผู้ชมที่อาจจะเป็นผู้หญิงขับรถคันใหญ่ไม่ชินนะครับ ก็ใช้ระบบนี้ช่วยได้นะครับผมด้านล่างนะครับ ติดกันแคร้งเข้าไปนะฮะ เห็นไหมสีแดงๆนะครับ นี่นะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ กันแคร้งนะครับก็ติดเข้าไปนะครับ เพื่อกันนะครับ อ่างน้ำมันนะครับ จะไปกระปะทะกับโขดหินนะฮะ ก็เป็นด้านหน้าของ Everest คันนี้นะครับผมมาดูกันที่ด้านข้างนะครับสำหรับล้อนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นล้อแบรนด์ใหม่แบรนด์ไทยนะครับ จะว่าใหม่ก็ไม่เชิงใหม่นะครับ เขาก็อยู่มาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นตามสื่อต่างๆนะครับ ปกติเราก็จะเห็นพวกเวกนะครับเวก Performing นะครับ เอ เค เอ็ม ซี นะครับ หรือจะเป็นอะไรนะ Fuel นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ลูกค้าก็ไปเห็นมานะครับเขาก็เลยบอกว่าหารุ่นนี้ให้พี่หน่อยนะครับโอลิซิกะนะครับ สีเป็นสีทองเขาเรียกว่าสีน้ำตาลไหมนะจะเป็นออกคล้ายๆ ที อี สามเจ็ด ใช่ไหมครับนะฮะนี่ก็ถือว่าสวยนะ กับรถสีขาวผมว่า เอ้ย ไปกันได้ดีมากนะฮะและคุณสมบัติของล้อรุ่นนี้นะครับ ก็ยังเป็นล้อ Performing ที่มีน้ำหนักเบาเนาะล้อน้ำหนักเบาหลายท่านก็ สงสัยว่าทำไมต้องล้อเบานะครับล้อเดิมไม่ได้หรือล้อเดิมได้ครับ แต่ว่าอะไรที่มันเบานะครับ ภาระบางอย่างมันจะหายไปเนาะนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ล้อเบาจับคู่กับยางนะครับ เมื่อเวลาเราวิ่งเนี่ยแรงกระแทกนะครับ มันจะส่งกลับไปที่โช้คนะครับ ถ้าเป็นล้อที่มันมีน้ำหนักเยอะนะครับ มันจะส่งกลับไปที่โช้คด้วยความแรงนะครับ โช้คมันจะเกิดความร้อนง่ายนะครับ พอเป็นล้อเบาส่งกลับไปเบานะครับ ส่งกลับไปน้อยนะครับ โช้คเกิดความร้อนได้ช้านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับของล้อเบาเนาะนะครับยางโตโย Open Country อาร์ ที นะครับ แก้มใหญ่เลยนะครับ สองเจ็ดห้า นะครับผมหน้ายางใหญ่มากนะครับ ทีนี้นะครับที่จะทำให้รถคันนี้นะครับ มีประสิทธิภาพการขับขี่ดีขึ้นนะครับ คือระบบเบรกนะฮะซึ่งเบรกเดิมดีอยู่แล้วนะครับ แต่ด้วยความที่รถคันนี้เป็น สามพัน วี หก นะครับ จะต้องมีเบรกที่มีประสิทธิภาพนะฮะโดยการเปลี่ยนเบรกนะนะครับ จัดเบรกที่เป็นเขาเรียกว่ามีลูกสูบเยอะขึ้นนะครับ มีเพิ่มเข้ามาอีกสอง pot นะจากเดิมเป็นสี่ pot อันนี้ก็ใส่เป็นหก pot เบรกดิสเบรกก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับทำให้ระยะเบรกที่เราได้เนี่ยสั้นลงนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับเบรก Brembo Panamera นะครับจานหน้า สี่ร้อยสิบ มิลนะครับผมจาน high carbon นะขนาดใหญ่เต็มล้อเลยนะครับ ส่วนสีนะครับ ก็มีให้เลือกหลายสี ผมก็รีวิวไปหลายสีแล้วทั้งสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีเทานะครับ หรือว่าจะเป็นสีเขียวทับทิมนะครับ ผมว่าอันนี้ก็แล้วแต่นะ ว่าคุณผู้ชมจะมีดวงถูกโฉลกกับเบรกสีไหนนะครับ <laughs> ก็เลือกเข้ามาใส่ได้นะฮะอย่างเช่นคันนี้ก็ต้องการเบรกสีแดงให้มันดูเด่นเนาะเพราะว่าล้อกับรถก็เป็นสีสว่างนะรถเป็นสีสว่างนะครับล้อเป็นสีที่แบบออกน้ำตาลไหม้นิดนึงครับเบรกก็เลยออกขอเป็นสีแดงแล้วกันนะครับผมและการทำให้รถเตี้ยลงนะครับ โดยวิธีการโหลดเนาะผมก็จะแนะแนะนำลูกค้าไปอยู่แล้วนะครับ ว่าพี่จะโหลดใช่ไหมพี่จะโหลดพี่ก็เปลี่ยนโช้คซะนะครับ เพราะว่าเราไม่แนะนำให้ลูกค้าตัดสปริงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดอันตรายในในการใช้งานระยะยาวนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าเปลี่ยนโช้คครับ เปลี่ยนทุกอย่างที่เป็นเซ็ตช่วงล่าง โช้คก็ลูกค้าก็ใส่มาเป็นกระบอก สองจุดห้า โอ อี เอ็ม นะครับ ปรับได้ แปด ระดับมี sub tank นะครับนะฮะสปริงก็เป็นสปริงโหลดนะครับ ปีกนกเปลี่ยนให้หมดนะครับ ลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนให้หมดทุกอย่างครับ แต่ว่าความพิเศษของเอเวอเรสต์คันนี้นะครับ ที่ได้มานะครับคือคอม้านะฮะเดี๋ยวผมไปหันรถให้ดูนะครับ คอม้าเขาจะใส่เป็นคอม้าอลูมิเนียมนะครับ ไปดูคอม้ากันนะครับว่า นี่แหละ ที่มันทำให้รถเนี้ยมีน้ำหนักเบานะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมนะครับเนี่ยคอม้าที่ฟอร์ดใส่มานะเป็นคอม้าอลูมิเนียมเนาะมีน้ำหนักเบาแล้วก็เห็นไหมดูโช้คนะครับโช้คขนาดใหญ่เลยนะครับโช้คโหลดเรานะครับ สองจุดห้า นะกระบอกนะครับรถเดิมเป็นสีขาวนะครับเอาผมลืมบอกราคาใช่ไหมราคารถคันนี้อยู่ที่ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยังไม่รวมค่าสีพิเศษอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผม นะฮะ คันนี้นะครับด้วย หลังคาของแพลทินัมคันนี้นะครับเขาจะได้เป็นหลังคาแก้วสีดำนะเป็นหลังคาสีดำอยู่แล้วแต่ลูกค้าต้องการ ให้มันเป็นดำครึ่งหนึ่งนะเพื่อเป็นแบบ two-tone หยินหยางนะครับ ก็เลยมีการ wrap ในส่วนต่างๆครับส่วนขอบตรงนี้ราวหลังคานะครับผมแล้วก็เสา A นะครับจนถึงเสาเขาเรียกว่าเสา D เลยไหมเพราะว่าเสา A เสา B เสา C อันนี้ก็เสา D นะครับนะฮะก็เลย wrap มาให้หมดเลยนะครับให้มันเป็นแบบ two-tone เนาะ ขาวดำนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับช่วงล่างชุดกันสะเทือนด้านหลังของ Everest นะครับเขาให้มาเป็นโช้คนะครับกับคอยสปริงนะวัดลิงก์หกจุดนะครับในส่วนของตัวโช้คเนี่ยฟอร์ดได้ทำการเอามาวางไว้นอกแชสซีนะครับเพื่อที่จะให้มีฐานล้อที่กว้างขึ้นนะครับจะได้ให้ทำการถ่ายเทน้ำหนักกระจายน้ำหนักนะครับในเวลาเราเข้าโค้งด้วยความเร็วต่างๆเนี่ยนะครับมันจะลดทอนการที่รถแบบ เอียงอะนะจะเกิด อาการเอียงได้น้อยนะครับ กว่าตัวที่เอาโช้คไว้ด้านในแชสซีนะฮะผมนี่นะครับ feeling ที่ผมได้ลองนะผมว่า ค่อนข้างนุ่มนะครับกับยางกับโช้ค กับช่วงล่างเนี่ยนะครับใส่เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างลงตัวมากนะครับผมได้ขับ ขับลองขับ test นะครับถ้าพูดไปก็เหมือนจะเวอร์นะฮะเพราะว่าเหมือนนั่งบนเมฆจริงๆ จริงๆนะถ้า อยากให้ลูกค้ากลับมารีวิวนะครับว่าเออมันมันมันเป็นยังไงมันนุ่มขนาดไหนนะครับที่แบบ ตัว Platinum V หก เนี่ยนะครับได้ทำการแต่งไปในรูปทรงนี้ใส่ยางใหญ่ขนาดนี้นะครับผมฟอร์ดรักโลกนะฮะ ก็ให้ลูกค้าเติม AdBlue นะครับซึ่งตัว AdBlue เนี่ยนะครับสาร AdBlue เนี่ยนะครับเขาจะมีหน้าที่ในการ ทำลายนะครับทำลายเขม่าของดีเซลนะครับเพราะว่ารถที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยนะครับเขาจะมีไอเสียที่ค่อนข้าง เยอะนะครับตั้งแต่เพราะโดยทั่วไปแล้วนะครับรถที่ไม่ว่าจะเป็นรถในเชิงพาณิชย์รถกระบะรถบรรทุกรถเมล์พวกนี้นะครับใช้ล้วนใช้น้ำมันดีเซลทั้งนั้นนะครับฟอร์ดก็เลยมองว่า เออรถพวกนี้เขาปล่อยมลพิษเยอะแล้วนะครับ เราก็เลยได้ทำการใช้ AdBlue เนี่ยเพื่อมาทำลายในการปล่อยไอเสียออกมานะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไป เพิ่มนะครับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับโลกเรานะครับผมและบางคนก็บอกว่า เติม AdBlue มันเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่เรามองในข้อดีนะข้อดีเนี่ยคนที่ซื้อรถคันนี้ไปเนี่ยนะครับแน่นอนมีครอบครัวนะครับมีครอบครัวมีลูกนะครับ เมื่อไหร่นะครับที่เราจะต้องขับรถคันนี้ไปรับลูกที่โรงเรียนนะครับ หลายๆโรงเรียนตอนนี้ก็ไม่ให้เราสตาร์ทรถรอลูกแล้วนะครับ เพราะว่า ไอเสียมันจะไปรบกวนเด็ก มันจะไปทำละทำให้เด็กแบบมีสุขภาพไม่แข็งแรงอ่ะ แต่ว่า Ford คันนี้นะครับ ที่มี AdBlue หรือรถยูโรห้าเนี่ยนะครับยูโรไฟเนี่ยนะฮะ สามารถสตาร์ทได้นะครับ สตาร์ทรอลูกที่โรงเรียนได้นะครับ ถึงแม้ครูจะไม่เข้าใจแต่เราก็อธิบายให้เขาได้นะครับ ว่าเออรถเราผ่านมาตรฐานยูโรห้านะนะครับ เราสามารถจอดรับลูกที่โรงเรียนได้นะครับ ไม่เป็น เขาเรียกว่าไม่ส่งผลเสียต่อระบบหายใจของผู้คนนะครับ นี่คือข้อดีของ รถที่เติม AdBlue รถที่ผ่านมาตรฐานยูโรห้านะครับผม ด้านหลังไฟดำๆแบบนี้นะครับ ไฟไม่ได้ซีดนะครับ ลูกค้า wrap สีให้มันเป็นสีแบบดำๆหน่อย เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะว่าเออมันจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่ไหมก็ยังคงสว่างเหมือนเดิม แต่เราแค่ wrap ให้มันดูมีความแบบ สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูเท่มากยิ่งขึ้นนะฮะ นี่ครับ แล้วก็มีการ สลักคำว่าแพลตินัมเนาะให้รถคันนี้รู้ไปเลยว่าแพลตินัมอย่ามาดันตูดฉันนะ ฉัน สามพัน วี หก นะครับนะ อ่ะฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่ สะดวกสบายนะครับ กับรถราคาขนาดนี้ ถ้าไม่ได้อะไรพวกนี้ผมก็มองว่า อย่าไปเล่นนะ ถ้า ราคาสองล้านแล้วไม่ให้ฝาท้ายไฟฟ้าไม่ให้ระบบนู่นระบบนี่ โอ้โหมันไม่คุ้มนะฮะ มันไม่คุ้มจริงนะครับ ภายในก็สามารถเก็บของได้เยอะมากเลยนะครับ เยอะมากจริงๆนะฮะ อันนี้เราแค่พับเบาะแถวสามนะ เรายังไม่ได้พับแถวสองนะครับ ก็สามารถจุได้ขนาดนี้แล้วนะครับผม และใครที่ ชอบนะครับ ตั้งคุงตั้งแคมป์นะครับ สายแคมปิ้งนะครับ สายแบบ หรือว่าจะเปิดท้ายขายของ ก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่ผมว่าคนที่ซื้อรถรุ่นนี้ไปอ่ะ อืมผมไม่ไปเปิดท้ายขายของหรอก เอาเป็นว่าสายแคมปิ้งแล้วกันนะครับผม เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ กับชุด Wazuma X นะฮะ ครอบทับเข้าไปนะครับ ไม่ได้บดบังเนาะ นะครับ นี่นะครับ ความสวยของ Wazuma X นะครับ ก็ ผมว่าสวยนะครับทำให้รถดูไม่เตี้ยเกินไปนะครับ ก็แล้วก็ดูมีมิติความเป็นสปอร์ตรถรถแข่งรถที่แบบ เครื่อง สามพัน นะครับผม มาดูภายในกันสำหรับภายในนะครับ ของ Everest Platinum นะฮะ แน่นอนนะครับ มันต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นมาเนาะ เพราะว่าราคามันเพิ่มนะครับ เบาะ ที่เราเห็นเป็นได diamond cut เนี่ยนะครับ เขาฝังเทคโนโลยีนะครับ ในการเทคโนโลยีที่ปรับให้มันอุ่น ให้มันเย็นได้ไว้ในเบาะคู่หน้านะครับ แล้วก็ยังปรับไฟฟ้าได้ถึง สิบ ทิศทางนะครับ นี่คือ เบาะแค่เบาะนะนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของคันนี้ก็ ปรับ อุ่นได้ด้วยนะครับ ทำไมถึงต้องปรับอุ่นได้นะครับ ถ้าเราขับรถนะครับ คนที่ขับ Everest อยู่แล้วจะรู้นะว่าแอร์เนี่ยมันเป่ามือ มันเป่ามือเรานะครับ มือมันเย็น มือมันแข็ง พอพวงมาลัยมันปรับอุ่นได้นะ ผมว่ามันจะทำให้ เรา มี feeling มีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะครับ กับการขับรถเนาะนะครับ เมื่อกี้เห็นอะไรไหมนะครับ เบาะมันมี welcome seat ด้วยนะครับเขาเมื่อกี้เขาไหลขึ้นมาให้เรานะครับ หรือถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมให้ไปดูทีหนึ่ง นะนี่ไหม อันนี้คือ welcome seat นะครับ ไม่ใช่ welcome drink นะฮะ ถ้าผมขึ้นรถแล้วผมเปิดสวิตช์เบาะก็จะเลื่อนมาด้านหน้าให้สองนิ้วนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันใน รถ Everest Platinum แล้วนะครับ Feeling นะฮะ ก็เป็น Ford ปกติแหละ แต่ผมว่าเบาะก็นั่งสบายขึ้นนะพวงมาลัยก็ดูแบบดีขึ้นนะฮะ แต่สิ่งที่ผมอยากจะขายให้คุณผู้ชมเลยนะ ระบบ โฟร์ เอ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือโหมด โหมดนะครับ การขับขี่ที่เราสามารถปรับได้นะฮะ ถ้าเราหมุนนะครับ หมุนพวกนี้หมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ย รถจะสามารถเปลี่ยนโหมดให้เรานะครับ มีถึง หก โหมด โหมดปกติ โหมดประหยัดนะครับ โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่นนะครับ โหมดโคลนร่อง โหมดทรายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโหมด แต่ในส่วนของขับสองขับสี่ อันนี้นะครับ จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อให้รถขับสี่ล้อขับสองล้อนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ผมมองว่าเป็นข้อดีนะ คือ โฟร์ เอ นะครับ เพราะผมกดที่ โฟร์ เอ เนี่ยนะครับ โดยปกตินะครับ รถขับสี่เนี่ยจะจ่ายรถกำลังไปที่ล้อแต่ละล้อนะครับ ทั้งสี่ล้อเนี่ย โดยแบ่งเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ แต่เมื่อเรารถมี โฟร์ เอ นะครับ เขาจะมองการขับขี่เราแล้วว่าครั้งนี้นะครับ เขาจะจ่ายไปที่ล้อหน้ากี่เปอร์เซ็นต์ ล้อหลังกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ บางกรณีอาจจะจ่ายไปที่ล้อหน้า แปดสิบ ล้อหลัง ยี่สิบ ก็ได้นะครับ แล้วก็ในบางครั้งที่เราเข้าโค้งนะครับ รถก็ยังมีการจ่ายแรงไปที่ล้อแต่ละล้อให้ไม่เท่ากันด้วยนะครับ ก็เป็นข้อดีที่ทำให้รถเนี่ยเลี้ยวได้มั่นคงไม่เสียการทรงตัวนะครับ นี่คือข้อดีของพวก โฟร์ เอ นะฮะ หรือถ้าใครที่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ขับสองก็ได้นะครับ มาดูที่หน้าจอกลางนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ เห็นไหม นี่คือ Navigator นะ เป็น Navigator ที่ build เข้าไปในรถเลยนะครับ มากับรถนะ ไม่ใช่ อ่า ไม่ได้ Apple CarPlay นะครับ ก็จะเห็นนะว่า เนี่ย ตอนนี้เราอยู่กันที่ตรงนี้นะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นลาดปลาเค้าประเสริฐนมนูกิจนะครับ อ่ะ ก็ดูได้นะครับผม เห็นไหม ดูซิว่าบ้าน บ้าน บ้านคุณผู้ชมอยู่ตรงไหนกันนะครับ นะฮะ อ่ะ ก็นี่ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนาะ แล้วก็นะครับ ตรงนี้นะฮะ หน้าจอนะครับ ก็จะมีโหมดลากจูงนะครับ ทำไมต้องมีโหมดลากจูงเข้ามาในรถคันนี้นะครับ เพราะว่าเขาเด่นในเรื่อง torque เนาะ อัตราเร่งนะครับ ที่สูงถึง หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ พร้อมกับ flat torque ที่ลากรอบได้ตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบเนี่ย นี่คือ torque ของเขา เขาจะเด่นในเรื่องนี้นะครับ ก็เลยให้โหมดลากจูงเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นโหมดลากจูงที่ ที่เราสามารถต่ออะแดปเตอร์ได้เลยนะครับ เป็นการลากพ่วง ไม่ว่าจะลากบ้าน ลากรถมอเตอร์คอร์ส ลากเจ็ตสกีนะฮะ เราสามารถเข้ามาที่โหมดการลากจูงได้นะครับ ที่เหลือก็เป็นพวก Android Auto Apple CarPlay Entertainment ต่างๆนะครับ หน้าจอเนาะ ส่วนตรงนี้นะฮะ Zone Lighting นะครับ คือเป็นสัญลักษณ์ Zone Lighting เนาะ Zone Lighting เนี่ยคือการเปิดไฟนะครับ เปิดไฟในมุมต่างๆของรถนะ ถ้าเราเห็นเนี่ยด้านหน้าด้านหลัง ด้านซ้ายด้านขวานะครับ เราสามารถเปิดไฟในมุมต่างๆได้ แต่ว่าเราต้องดับเครื่องนะฮะ เราถึงจะเปิดได้นะครับ อันนี้มันก็เปิด ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ติดให้เรานะ ถ้าเราดูด้านนอกนะครับ อันนี้ก็เป็น ให้ดูว่ามันจะเปิดประมาณนี้นะฮะ ด้านข้างก็คือกระจกข้างสองฝั่ง แล้วก็ด้านท้ายนะครับนะฮะเขาก็บอกว่าให้เราดับเครื่องซะถึงจะเปิดให้เนาะ อันนี้ก็เป็นโซน lighting ที่เพิ่มเข้ามานะครับผม นอกจากนะครับรถคันนี้จะมีโหมดการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับสี่หรือโหมดช่วยเหลือ หก โหมดนะครับ เกียร์ที่ให้มาก็เป็นเกียร์ e-shifter นะครับ เกียร์ออโต้ สิบ speed เนาะ แต่ว่านะครับเกียร์ตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์ Torque Converter ชนิดเดียวกับที่ใช้ใน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Ford Mustang นะฮะ แต่แค่ เราเอามาปรับเปลี่ยนปรับจูนเกียร์ใหม่ให้มันเข้ากับรถที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลของ Ford ในประเทศไทยตอนนี้ด้วยนะครับ นี่คือข้อดีนะ เกียร์เขานะครับผม โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม Art Ford Insight ด้วยนะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากได้ Everest Platinum นะครับ ตอนนี้ Ford ก็ประกาศเป็นทางการแล้วนะว่า จองได้ไม่จำกัดแล้วก็มีรถให้ทุกคนแน่นอนนะครับผม เบอร์ข้างล่างโทรเข้ามาได้สามารถ add Line ได้ด้วยนะครับ Art Ford Insight ไปแล้ว สวัสดีครับ